ตอนนี้เราอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลีนะทุกคน มาไหว้พระ
วัดประดู่ฉิมพลี เดิมชื่อว่าวัดฉิมพลี หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดประดู่นอก วัดประดู่ฉิมพลีเนี่ยสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 3 แล้วเสร็จในรัชกาลที่ 4 ด้านหลังเนี่ยเป็นวิหารยืน ภายในวิหารยืนเนี่ยก็จะประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปยืนหลายองค์เลย ตรงนี้เนี่ยเป็นเจดีย์ทรงกลมรามัญ ภายในเจดีย์ทรงรามัญนี้ ข้างในเนี่ยก็จะประดิษฐานเป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง
พักกินข้าวกลางวันค่ะทุกคน เมื่อกี้เดินไปตรงวัดประดู่ฉิมพลี มีพี่เขาใจดีมาแจกข้าว ก็เลยไปเอามารับมากล่องนึง แล้วก็มานั่งกินศาลาริมน้ำ วิวดีทีเดียว บรรยากาศดีด้วย กินข้าวกันฮะ นี่ข้าวกะเพราบรรยากาศริมน้ำ มีโต๊ะให้ด้วย ตรงวัดประดู่ฉิมพลี กินข้าวกันฮะ อร่อยมาก หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว เมื่อกี้เดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในพระมหาอุโบสถกันฮะ ข้างหลังนี้ ไปไหว้พระข้างในกัน
ภายในพระมหาอุโบสถเนี่ยก็จะประดิษฐานหลวงพ่อสุโขทัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประธาน เป็นปางมารวิชัย สวยมากๆ
เมื่อกี้ก็ กราบพระประธานข้างหลังเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ไป วัดต่อไปกันไป MR เดินทางไป MRT แล้วก็นั่ง MRT ไปลงสามยอด เดี๋ยวเดินออกไปก็ไป MRT ท่าพระ แล้วก็ไปสามยอดต่อ ไปฮะทุกคนไปวัดต่อไปกันดีกว่า วัดประดู่ฉิมพลีก็ประมาณนี้หาทุกคน ตอนนี้เดินมาถึง MRT ท่าพระแล้วฮะ เดินมาจากวัดประดู่ฉิมพลี เหนื่อยมาก <laughs> ทริปเน้นเดิน <laughs> ปะ เดี๋ยวเราจะพานั่ง MRT ไปไหนดี ไปสามยอดเนาะ ไปลงสามยอดแล้วก็วัดต่อไปวัดต่อไปกันปะ
สถานีต่อไป สถานีอิสรภาพ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station อิสรภาพ Train doors open on the right.
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอย่างถูกต้องตลอดเวลา ไม่นำไว้ใต้คาง งดการพูดคุย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ และสแกน QR Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกขบวนรถไฟฟ้า หากพบ
ตอนนี้อยู่หน้าสถานีสามยอดแล้วค่ะทุกคน MRT ตอนนี้กำลังเดินทางไป วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ปะ <laughs> เมื่อกี้นั่งดู GPS อยู่ปะเราเดินไปประมาณ 800 เมตรปะ ไปทางนี้ <laughs> กับหลง เดินมาถึงแล้วค่ะทุกคน วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เดินจาก MRT สามยอดเนี่ย เดินตาม GPS มาประมาณ 800 เมตร ก็ถึงแล้วฮะ <laughs> แดดร้อนดี เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน ปะ
วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เป็นวัดประจำรัชกาล โดยวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยแล้วก็ตะวันตก ซึ่งตรงกลางเนี่ยมีเจดีย์ใหญ่เป็นองค์ประธาน ภายในยอดเจดีย์เนี่ยก็จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
วันนี้ข้างในเขามีงานกันทุกคน เขาก็เลยไม่เปิดให้เข้าไปดูข้างใน เราก็ได้ถ่ายแต่บริเวณรอบนอก วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้ที่วัดเขามีงาน ก็ข้างในก็เลยไม่ได้เปิดให้เข้าไปชม แล้วก็ไม่ได้ถ่ายข้างในวัดให้ดูก็ได้ถ่ายบริเวณรอบๆวัดมาให้ดูฮะ แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ฮะทุกคนวันนี้ ตอนนี้จะเดินไปวัดราชประดิษฐ์มหาสีมารามต่อฮะ อยู่ไม่ไกลกันเอง วัดราชบพิธอยู่ตรงนี้ นี่ข้างหลังนี้ ส่วนวัดราชประดิษฐ์ก็อยู่อีกฝั่งนึง เดินข้ามสะพานไปก็ถึงละ ไปวัดราชประดิษฐ์กัน ถึงแล้วฮะทุกคน วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ประตูเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างหลัง ไปดูข้างในกันดีกว่า
วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเนี่ยเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอก และก็เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดให้ทรงสร้างขึ้น ซึ่งสถาปัตยกรรมที่สำคัญของวัดนี้เนี่ยก็คือพระวิหารหลวงแล้วก็เจดีย์ที่ทำมาจากหินอ่อน ซึ่งมีความสวยงามมาก
ตอนนี้อยู่ที่วัดราชประดิษฐ์ฮะทุกคน เหมือนปิดวัดเที่ยวคนเดียวอ่ะ มีคนเดียวฮะ เดินอยู่ตอนนี้ โหโบสถ์สวยมาก แต่โบสถ์ก็ไม่เปิดนะ ถ่ายรอบๆเอา แล้วก็วันนี้เป็นเจดีย์แล้วก็อุโบสถเนี่ยที่ทำด้วยหินอ่อนสวยมาก วัดราชประดิษฐ์ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็พระก็ข้างในก็ไม่ได้เข้าไปดูฮะเพราะว่า เขาปิด ก็เลยเดินได้อยู่บริเวณรอบๆนอก เดี๋ยวเราไปวัดสุทัศน์กันดีกว่า ไปวัดสุทัศน์น่าจะได้ถ่ายข้างในแหละ เพราะว่าเป็นวัดท่องเที่ยว ไปวัดสุทัศน์กันดีกว่า